สวัสดีนะครับผมพบกันกับ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นวิดีโอเคลียร์ Stage Mission ของโลก Arc-V กันต่อนะครับ นะจากวิดีโอคราวที่แล้วเราอัพ stage ถึง mission 12 แล้วนะครับเดี๋ยววิดีโอนี้จะเป็นเคลียร์ขึ้นไป stage mission 13 นะครับ เดี๋ยวผมขอจบบอทตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปเลื่อนกันนะครับ นี้ก็ อันนี้บอทมันจะ OTK ได้หรือเปล่านะ ต้องดูทีหนึ่งก่อนเพราะบางทีมันก็ไม่ชอบ OTK นะทั้งนั้นที่จังหวะมันได้ เนี่ยพอมาเชนโชว์ขึ้นมือ2ใบมันไม่ชอบ OTK ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้โหมีกำแพง นะครับผมนะเดี๋ยวเราแต่ก่อนไปนะครับผมก็จะสรุปทบทวน mission กันก่อนนะครับผมนะว่ามีอะไรบ้างก็คือ ชนะ 11 ครั้งนะครับผมนะที่ 2 คือชนะยูยะเลเวล30ติดต่อกัน 3 ครั้งโดยห้ามแพ้นะครับผมนะอันที่ 3 คือชนะโดยใช้ monster เผ่า fairy นะครับผม 2 ครั้งนะแล้วก็อันที่ 4 คือทานอัญเชิญ monster แบบ pendulum 2 ครั้งใน1 duel นะครับผมนะก็จบลงไปแล้วนะ เราจะไปกันต่อที่ stage mission 13 กันเลยนะครับ mission 13 นะครับผม เราจะดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อันแรกคือ ทำลาย monster 30 ครั้งนะครับผมในโลกของ Arc-V นะครับผมอันที่ 2 คือทำการอัญเชิญ monster แบบ30ทำการอัญเชิญ monster 30 ครั้งนะครับผมในโลก Arc-V อันที่ 3 คือใช้การ์ด Use spell card นี่คือใช้การ์ดเวทมนต์นะครับผม 20 ครั้งนะครับผมนะ อันที่ 4 ก็คือAchieve 3 no damage win in duel against Yuya Sasaki โดยใช้ using กองนะครับผม ก็คือใช้ตัวละครกองนะครับผมที่ปลดล็อกมาในช่วงตอนต้นต้นนะครับผมนะ เอาชนะยูยะนะครับผมนะ แบบไม่เสีย life point นะครับผม 3 ครั้งนะฮะแล้วก็อันที่ 4 ก็คือ อันที่ 4 หรืออันที่ 5วะอันที่ 5 ทำการอัญเชิญนะครับผม monster level 7 หรือ Exceed Rank 7 นะครับผมขึ้นไปนะครับผมเผาเครื่องจักร 2 ครั้งใน 1 duel สู้กับยูยะโดยใช้ตัวละครก้องเหมือนกันนะครับผมนะ คืออันเนี้ยมันจะต้องใช้ตัวละครก้องในการปลด เคลียร์ mission ก็คือ 2 mission นี้นะครับผมคือชนะยูยะ 3 ครั้งแบบไม่เสีย life point แล้วก็ใช้อัญเชิญ monster เผาเครื่องจักรเนี่ยหรือว่านี่ เลเวล7นะครับผมหรือ Exceed Rank 7 เผาเครื่องจักรขึ้นไป 2 ครั้งนะครับผมนะใน1 duel นะ ก็ อันนี้เนี่ยคือในตัวมุมมองผม ตัวก้องเนี่ยคือเป็นตัวละครที่ใช้ main หลักเป็น Super Heavy Samurai นะครับผมถ้าใครมี deck Super Heavy Samurai เนี่ยก็ เคลียร์ได้ไม่ยากอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครไม่มี deck Super Heavy Samurai หรือว่า deck machine อื่นๆเนี่ยมันก็ต้องจัดออกมาเฉพาะหน่อย นะครับ แต่ทีเนี้ยคือเงื่อนไขในการเรียกอัญเชิญเนี่ย มันต้องเป็นเผาเครื่องจักรเลเวล7ขึ้นไป ซึ่งถ้าเป็นการ์ดที่จากแลกจากตั๋วเนี่ย ค่อนข้างหายากนะ ค่อนข้างหายาก ค่อนข้างหายากเลยนะครับ เพราะว่า ทีมเครื่องจักรที่เป็นเลเวลสูงๆ ตอนนี้ที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็จะมีแค่ Gimmick Puppet นะครับผม แต่ Gimmick Puppet เนี่ยถ้าจะเล่น deck จริงๆ ก็ต้องไปเปิดกล่องหาเอาอีก ซึ่งมันอยู่ในทั้ง main box mini box เหมือนกับชุด Super Heavy Samurai ครับ มันก็เลยผมว่าค่อนข้างที่จะลำบากนะ แต่นี่ผมจะลองสกรีนดูนะครับเป็น monster เผาเครื่องจักรเลเวล7อะไรพวกนี้นะก่อนนะกันนะครับ ซึ่งการ์ดส่วนใหญ่มันจะเป็นการ์ดพวกเปิดในกล่อง main box อะไรพวกนี้นะครับ ยกเว้นตัวนี้ ตัวนี้รู้สึกว่าจะแลกจากอีเวนท์ที่ผ่านมานะ แต่ว่า เป็น synchro นะ เป็น synchro เผาเครื่องจักรก็คือใช้ tuner synchro สามัญ ก็โอเคพอใช้ได้อยู่แหละนะครับ แต่ถ้าเอาแบบอยากแลกจากร้านค้า หรือว่าแลกจากตั๋วพวกนี้ ซึ่งผมว่าถ้าเอาแบบใช้แบบง่ายๆหน่อยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับFusilier Dragon นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะใช้ตั๋ว rank SR นะครับผมนะ ตั๋ว rank SR หรือตั๋ว SR บางกิจกรรมลองดูดีๆครับ ก็เอาไปแลกมาได้ ซึ่งใบเนี้ยมันจะมีเอฟเฟกที่ว่าเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบ normal summon ได้หรือเซตได้ โดยที่ไม่ต้องลงแบบสังเวย แต่ พลังโจมตีป้องกันกับ ค่าปกติของมันจะ โดนลดไปครึ่งหนึ่ง ซึ่งค่าปกติ original มันอยู่ที่ 2,800 2 attack 2,800 defense 2,000 ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราสามารถลง normal ปกติค่าพลัง ของการ์ดใบนี้จะลงพอลงไปครึ่งหนึ่งก็คือถ้าลง normal summon ตัวนี้จะเหลือพลังโจมตี 1,400 ป้องกัน 1,000 นะครับซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างที่จะ หาได้ง่ายๆนะครับ นะ ซึ่งค่อนข้างที่จะหาได้ง่ายๆอยู่ นะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นตัวแรงที่เอาไปแลกได้นะครับส่วนการ์ดใบอื่นเนี่ยมันจะอยู่ในช่วง แล้วก็ monster level 7ขึ้นไปที่พอแลกได้ที่พอเล่นได้ก็มี Cyber Dark แต่ Cyber Dark เนี่ย ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะ แนะนำเท่าไหร่นะอ่ะตอนนี้ผมคู่เอาไว้แล้วกันส่วนการ์ดใบอื่นมาเล่นค่อนข้างเฉพาะทางที่จะลำบากอย่างพวก ใบนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับผมเป็น Machina Fortress แต่ตัวนี้มันจะอยู่ในชุด mini box นะครับผมนะถ้าใครไม่ได้เปิดกล่องก็ จะไม่จำเป็นก็ได้นะครับไม่จำเป็นก็ได้นะแต่ว่าถ้า ผมมองว่าแบบว่าถ้าแบบให้เล่นได้นะ เอาแบบ จริงๆนะผมก็ต้องใช้ใบนี้แหละฟูซิเออร์ดากอนส่วนบะหมี่ปักเพจผมก็ไม่มีเยอะอยู่แล้วก็เลยตัดทิ้งออกไปเนี่ยมัน เอาจริงๆเดี๋ยวผมต้องไปแลกเอามาเพิ่มแล้วกันนะครับก็แลกฟูซิเออร์ดากอนเพิ่มอีก3ใบแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบ Synchro Machine แล้วกันนะครับตัวนี้ก็น่าจะเล่นได้อันนี้คือแลกจากกิจกรรมที่ผ่านมานะรู้สึกจะเป็นกิจกรรมใน Turbo Duel นะครับผม นะแต่ถ้าใครไม่มีจริงๆก็ต้องลองหาตัว UR ดูแล้วกัน นะผมก็ไม่รู้ จะยังไงละนะเดี๋ยวผมจะไป เอาอันอื่นก่อนนะครับ Machine แป๊บหนึ่งนะมันต้องเป็นไหม เอา Machine Level 4โอเคได้อยู่ แล้วก็ ใบนี้เอาได้อยู่มั้งใช้ได้อยู่ไม่น้อย นั่นก่อน นะครับ อันนี้ผมก็จะใช้การหมด ก็คือบางใบที่ได้จากการเปิดซองอะไรพวกนี้ก็ใช้ไปบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเลือก tuner ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพอทำ synchro อะไรเงี้ย นะครับ tuner level 3เอาเครื่องจักรแล้วกันเนาะ นะ ซึ่งมันมีไม่กี่ใบ นะครับ control อ๋อดิวซิงคอน อ่ะเดี๋ยวผมลองใส่ดิวซิงคอนแล้วกันเผื่อไว้ นะครับแล้วก็ เวทสามัญทั่วไปแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องเหลือพื้นที่ให้ลงมอนตัวฟูเซียดากอนด้วยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้ใบไหน ชุบ 4 5อันนี้ก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวผมไปหาเติมฟูเซียดากอนก่อน นะครับแป๊บหนึ่ง เขาคิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละ นะฟูเซียดากอนแป๊บ มันต้องเอาตัวแรก เดี๋ยวผมหาตัวก่อน แต่ตัวที่ผมแรกนี่ก็มีน่าจะเยอะเพียงพอครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เอาตั๋วไปแลกอะไรพวกนี้นะครับเราลองดูก่อนนะว่ามีหรือเปล่า นะครับถ้ามันบอกว่าเป็นตั๋ว rank duel ก็อาจ จะน่านิดนึงนะ แต่บางทีก็มีแบบ มีตั๋วในกิจกรรมพิเศษที่พอแรงได้อะไรเงี้ยโอเคผมมีตั๋วแรงนะ1ใบ login โบนัสใช้ได้ป่าวะเดี๋ยวก่อน ผมจะลองหาดูตั๋วอื่นก่อนนะที่ มันพอมีนะแต่ถ้ามัน fix ขึ้นมาอย่างนั้นจริงๆก็ทำใจนะ โอ้สงสัย fix ว่ะ fix แค่ตั๋วแรงเท่านั้นนะเนี่ย Mission Circuit อ่ะ Mission Circuit โห เอาเรื่องเว้ย มีไหมวะมีไหมวะ ว้า โอ้โห ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค โอเคครับก็ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าจะเป็นอย่างนี้คือต้องเป็นตั๋วแรงเท่านั้นแล้วแหละนะครับผมนะตั๋วอื่นไม่น่าจะแลกได้ละ ตั๋วอื่นไม่น่าจะแลกได้แล้วในกิจกรรมถ้าที่ผมลอง เช็คมานะ คือต้องเป็นตั๋วแรงอ๋ออันนี้ได้นี่หว่าโอเค งานแรกมาก่อนใบหนึ่งเลยโอเค อันนี้ผมรู้สึกว่าใช้ตั๋วของ Arc-V Release นะครับโลก Arc-V เนี่ยก็สามารถแลกได้เหมือนกัน นะครับ แล้วอีกใบหนึ่งผมจะใช้เป็นตั๋วแรงแรกแล้วกัน นะครับก็จะได้เป็นครบ3ใบ นะ อันนี้ Dark Machine เนาะแล้วก็ โอเค ครบ พอครบตรงนี้เราก็จะ แก้มอนนิดนึงก่อน นะครับ ตัวนี้ดูแบบเลกาซี่ก็ดีอยู่นะ ใช้ได้อยู่โอเคเลย อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองแบบ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะมันต้องใช้สู้กับยูยะนี่หว่ามันบังคับด้วย นะ ต้องสู้กับยูยะด้วย ใช่ แต่ทีเนี้ยคือสู้ยูยะเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าสู้เลเวลไหน เลเวล10เลเวล20 30อะไรเงี้ยเราก็สู้เลเวล10ก็ได้นะครับ ก็ทำให้เราเล่นที่จะค่อนข้างได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็ไอ้ mission ที่ชนะ ยูยะ3ครั้งโดยไม่เสีย life point เนี่ย ก็สามารถเลือกเลเวลได้นะถ้าไม่ไหวจริงก็เลเวล10เอา นะครับไม่ไหวก็เลเวล10เอาง่ายๆนะ โอเค อันนี้โอ้ลงได้สบายแล้ว เฮ้ยผมลืมใส่จอกไปว่ะ ถ้าใส่จอกไปตอนถ้า normal ถ้าลงแบบ normal summon แล้วเราหมอบจอกเอาไว้เนี่ย เราใช้จอกเปลี่ยนให้มันมอนกลับมาเป็นพลัง original เดิมได้นะ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน Cosmic นะเป็น การ์ดอื่นแทน โอเค อันนี้เราก็เท่ากับว่าอัญเชิญครบ2ครั้งแล้วนะครับ นะ เราก็ตีปิดเกมไปก็ได้ปกติ นะ โอเค เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับ mission ใช้ monster level 7นะครับหรือ Exceed Rank 7 ขึ้นไป 2 ครั้งในสู้ ยูยะนะครับผมนะโดยใช้ตัวคอนกองนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นชนะแบบ no damage นะครับผม 3 ครั้งก็ทีนี้ผมจะเป็นไอ้นี่ละ จะใช้ deck อื่นได้ละ นะ ก็จะเป็น ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่นะครับ โอเค นี่ก็จะ มา โอเค ว้าว สวย มือสวย มือสวยอยู่ โอเค ถ้าเราจะใช้ใช่ไหม แป๊บนึงนะ โอเค แล้วก็ อันนี้ผมจะทำแบบว่าใช้เวทมนต์อะไรตรงนี้ไปด้วยแล้วกัน เพราะถือว่า มันมี mission ที่ว่าต้องใช้เวทมนต์20 ครั้งใช่ไหมครับ ก็ถือโอกาสใช้ ให้เยอะที่สุด นะ จะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยอะไรตะกี้ที่แบบที่ผมเห็นแบบฟิวชั่นเสร็จปั๊บใช้ Mark Chain อะไรอย่างงี้ ก็ไม่ใช่อะไรนะ คือผมจะเคลียร์ mission ด้วย ใช้เวทมนต์ด้วยนะครับ นะเท่ากับว่าในเนี้ยใช้ได้อย่างต่ำถึง3ครั้ง Mark Chain 2ใบฟิวชั่นใบหนึ่งเนี้ย นะ อันนี้ก็แบบว่า เคลียร์ของ mission เฉยๆนะ แต่ถ้าเล่นจริงๆคงไม่ขนาดนั้นนะ ดูอีกทีหนึ่ง โอเค ก็เคลียร์เพิ่มไปอีก1 mission นะครับ ก็คือ ชนะ ยูยะ3ครั้งโดยไม่เสีย life point นะครับผมนะ แล้วก็อันนี้จะเหลืออัญเชิญ monster 30 ครั้ง ทำลาย monster 30 ครั้ง ใช้การ์ดเวทมนต์20 ครั้งอะไรพวกนี้ก็ไปทำกันต่อนะครับผมนะ ก็เอาไปทำสามารถไปทำกันต่อเองได้นะครับผมนะ ก็คงไม่มีอะไรที่จะยากอะไรเกินไปแล้วนะครับผมนะสำหรับ mission นี้นะ ก็เดี๋ยวสำหรับวิดีโอนี้ครับผมก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะสำหรับ ตอนหน้านะครับผมก็จะเป็น Clear State Mission ต่อนะครับผมนะสำหรับวิดีโอนี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับผมสวัสดีครับ